สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมก๊อฟจากช่อง Sport Comment นะครับ วันนี้ผมมีข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังการรบกวนเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ รับรองว่ามีอะไรที่น่าสนใจที่เกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยนะมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆถึงที่เลยนะครับ เอาละครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ลุยกันเลยดีกว่าครับ โค้ชโตยยืนยันนักเตะไทยคุณภาพสูงและสามารถสู้กับทุกทีมในศึกไชน่าคัพได้แน่นอน และยังหวังว่าผู้เล่นหน้าใหม่จะสามารถแจ้งเกิดได้ในทัวร์นาเมนต์นี้ วันที่ 18 มีนาคม 2562 ขุนพลช้างศึก เดินทางมารายงานตัวที่โรงแรม The Emerald ถนนรัชดา เพื่อเตรียมตัวฝึกซ้อมก่อนลงทำการแข่งขันฟุตบอลสี่เส้ารายการไชน่าคัพ 2019 ที่สาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ 21 มีนาคม ถึงวันที่ 25 มีนาคมนี้นะครับ โดยโค้ชโตยได้กล่าวถึงประเด็นการถอนตัวของลูกทีมว่า ผมกังวลนิดหน่อยที่มีนักเตะบาดเจ็บและถอนตัวออกไปหลายคน แต่นักเตะที่ถูกเรียกเข้ามา ก็ล้วนมีคุณภาพสูง ซึ่งมั่นใจว่าเราจะสู้กับทุกทีมได้แน่นอน ส่วนนักเตะที่เพิ่งก้าวติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรก ถือเป็นสิ่งที่ดี ทั้งนักเตะและก็ตัวของโค้ช เพราะผมได้เห็นการเล่นของพวกเขาอย่างใกล้ชิด นักเตะเองก็จะได้พัฒนาตัวเองจากการลงเล่นให้กับทีมระดับโลก หากเขาทำผลงานได้ดี โอกาสที่จะติดทีมชาติไทยในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่อไปก็มีสูง ในส่วนของการเรียกเจ้าทูชนานันท์ป้อมบุปผาเข้ามาเสริม เพราะ เราไม่มีกองหน้า และตัวเขาเองก็มีประสบการณ์ และลงเล่นให้กับสโมสรอย่างต่อเนื่อง ด้านสนุกรานเขาก็มีผลงานที่ดีกับสโมสร ขณะที่พิชาปีที่แล้วเขามีอาการบาดเจ็บ แต่ปีนี้เขาก็พัฒนาขึ้นจึงตัดสินใจเรียกกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้ง การเจอกับจีนอะไรก็เกิดขึ้นได้ ผลการแข่งขันสามารถออกได้ทั้ง 3 หน้า การดวลกับฟาบิโอ คานาวาโล เฮดโค้ชคนใหม่ของจีน ถือเป็นการเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่า ผมเป็นคนแบบที่น้ำไม่เต็มแก้วอยู่แล้ว ผมเคยเจอจีนมาทั้งหมด 2 เกม ทั้งในฐานะผู้ช่วยโค้ชและเฮดโค้ช แต่การแข่งขันในนัดนี้จะต่างออกไป เพราะจีนมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นพอสมควร ผมคิดว่านักเตะทุกคนมีความกระหาย และอยากจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ ในส่วนของมุ้ยก็น่าเสียดายที่ไม่ได้สร้างสถิติลงเล่นเกมที่ 100 กับทีมชาติไทย แต่ว่ายังเหลือเวลาอีกมากมายให้เขาสร้างสถิตินี้ เราต้องเข้าใจและเห็นใจในตัวมุ้ยด้วย หากเขาไม่ฟิตแล้วมาลงเล่นให้กับทีมชาติไทย มันจะส่งผลเสียต่อเขาเอง โดย 4 ผู้เล่นที่ถอนตัวออกไปนะครับ ประกอบไปด้วย 2 แข้งจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นั่นก็คือกรกฎวิริยะอุดมศิริ และศศลักษณ์ไหประโคน รวมถึงธีรศิลป์แดงดากองหน้ากัปตันทีมจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ด และสันวัฒน์เดชมิตรที่เพิ่งมีอาการป่วยเช่นกันครับ ซึ่งโดยล่าสุดนะครับโค้ชโตยเนี่ยประกาศเรียกผู้เล่นใหม่นะครับเข้ามาทันทีเลยนะ ประกอบไปด้วยคนแรกนะครับนั่นก็คือชนานันท์ป้อมบุปผากองหน้าจากทีมสุพรรณบุรี FC นะครับคนที่2ศิวกรเตี่ยตระกูลจากสิงห์เชียงราย คนที่3นะครับจิตปัญญาที่สุดนะครับผมกองกลางจากพีทีประจวบและคนสุดท้ายนะครับคนที่4สนุกการนะครับผมถิ่นจอมกองกลางจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดที่ติดธงชาติไทยนะครับเป็นครั้งแรกกับชุดใหญ่นะในขณะที่3ผู้เล่นจากเจลีกนะครับอย่างฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ธีรธรบุญมาทันแล้วก็ชนาธิปสงกสินนะครับทั้ง3คนนี้นะครับจะบินไปสมทบกับทีมชาติไทยเนี่ยที่ประเทศจีนนะครับเอาละครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับข่าวที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมรับฟังกันเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรนะครับสามารถคอมเมนต์กันได้นะในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเสียดายจริงๆนะครับที่นักเตะทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะมีอาการบาดเจ็บซะก่อนครับอย่างเช่น เจ้ามุ้ยเนี่ยธีรศิลป์แดงดาเนี่ยนี่คือหัวใจหลักของเกมลุกเลยนะครับผมน่าเสียดายจริงๆนะครับที่เจ้ามุ้ยนี่เจ็บไปเนาะโอเคครับผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับจนกว่าเราจะได้พบกันใหม่นะครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกทุกคนสวัสดีครับ